ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือกสามกองนะครับ กองที่หนึ่งสีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่สองสีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่สามสีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครอยากได้คุณเป็นแฟน เอ้ย น่าสนใจมากๆเลยนะครับ วันนี้น่าสนใจอีกแล้วคุณขอมาเราจัดให้กับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี Pick a Card เพื่อความบันเทิงวันนี้นะ ใครอยากได้คุณเป็นแฟน คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ เจ็ดดาบ Seven of Swords อืมไม่ต้องกลัวดาบนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงใดๆในชีวิตคุณอ่าในทางที่ดี สองไม้เท้า Two of Wands คุณเริ่มจริงจังกับการใช้ชีวิตมากขึ้นที่ผ่านมาคุณอาจจะชิลๆไปเรื่อยๆ แบบนี้ตอนนี้คุณจะจริงจังมากขึ้น แล้วก็หกถ้วย Six of Cups แล้วก็มีคนคนหนึ่งเล็งคุณอยู่อยากได้คุณเป็นแฟน มีแนวโน้มเป็นคนกันเองคนรู้จักเอ้ยฐานะดีด้วย ราชาเหรียญ King of Pentacles ไม่ธรรมดาคนนี้อ่า The Hangman ดูเขาจะชอบคุณมานานแล้ว มีความเป็นคนรู้จักกันมานานแล้วนะครับ แล้วก็ สองเหรียญ Two of Pentacles แรกทีเดียวคุณอาจจะยังไม่ชอบเขา แต่พอเวลาผ่านไปคุณจะชอบเขามากขึ้นนะ อ่าหนึ่งไม้เท้า Ace of Wands มีโอกาสที่จะสร้างประโยชน์ร่วมกันได้ด้วยไม่ใช่แค่เรื่องความรักความสัมพันธ์นะมีโอกาสร่วมงานหรือทำโปรเจกต์ร่วมกันได้ด้วย แล้วก็ หกดาบ Six of Swords มีโอกาสเป็นคนทางไกล แต่ระยะทางก็ไม่ใช่ปัญหา เผลอๆจะขยันเดินทางมาหาไปมาหาสู่กัน หรืออาจจะย้ายมาอยู่ใกล้ๆกันเลยเป็นไปได้นะครับ The Lovers ดวงคู่รักพลังงานคู่รักโดดเด่นมาก แต่จะลงเอยกันไหมค่อยว่ากัน อยู่ที่เขาครึ่งหนึ่งคุณครึ่งหนึ่งแต่เขาก็อยากได้คุณแน่นอน คุณจะเอาเขาไหมล่ะ The World The World มาหายห่วง The World คือ complete สำเร็จแน่นอน ไม่ว่าจะต้องการอะไรอย่างไรก็แล้ว แต่มาขยายความกันคุณกองที่หนึ่ง ใครอยากได้คุณเป็นแฟนชัดๆเลยพลังงานกองนี้ เดิมทีต้องเท้าความก่อนว่าชีวิตคุณตอนนี้ที่ผ่านมาอาจจะค่อนข้างเรื่อยเฉื่อยขออนุญาตไม่ได้ว่านะ แต่บางทีมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ตามดวงด้วยตามเหตุการณ์แวดล้อมด้วยตามสภาพแวดล้อมตามถิ่นที่คุณอยู่ องค์กรที่คุณอยู่ หรือสถานที่ที่คุณทำงานอะไรก็แล้วแต่แวดล้อมไปด้วยความเอื่อยเฉอยเรื่อยเปื่อย คุณรู้สึกว่ามันคุณไม่ได้ละจะเลื่อยเฉอยอยู่อย่างนี้ไม่ได้ละคุณมีโอกาสที่จะเพิ่งเปลี่ยนงานมาใช่หรือไม่ใช่ถ้าตรงดูต่อถ้าไม่ตรงไม่ต้องรับสามารถทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้แนวโน้มไพ่กองนี้มีโอกาสที่คุณจะเพิ่งเปลี่ยนงานมาหรือว่ากำลังเปลี่ยนสิ่งใดๆในชีวิตเป็นการพลิกชีวิตตัวเองก็ได้เหมือนกับอยู่ดีๆรู้สึกรู้สึกตัวด้วยตัวเองว่าเฮ้ยฉันอยู่เฉยๆไม่ได้ละต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างแบบนี้ด้วยสร้างกิจการใหม่ก็ได้ในบางท่านนะครับแล้วก็ เรียกว่าทิ้งชีวิตเดิมๆเริ่มต้นใหม่คุณมองอนาคตมากขึ้นคุณเริ่มจริงจังอนาคตมากขึ้นอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ว่าคุณรู้สึกว่าฉันจะอยู่เฉยๆต่อไปอีกไม่ได้แล้วต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อการพัฒนาตนเองขณะที่คุณกำลังต้องการพัฒนาตนเองอย่างมากมายตอนนี้ก็มีบุคคลคนหนึ่งกำลังมองคุณอยู่เงียบๆหรือไม่อย่างไรเออเขาอาจจะซุ่มดูคุณอยู่คนคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนกันเองคนคุ้นเคยและรู้จักกันมานานพอสมควรพลังงานหกถ้วยความเป็นเพื่อนเก่าก็ได้คนที่รู้จักกันมานานแสนนานแล้วก็ได้เพื่อนในวัยเด็กก็ได้หรือแม้แต่ เพื่อนที่ทำงานเก่าที่คุณจากมาบางคนเปลี่ยนงานใหม่นะเพื่อนที่ทำงานเก่าเขายังคงชอบคุณอยู่อะไรแบบนี้ได้ทั้งนั้นใครก็แล้วแต่ที่รู้จักกันมานานพอสมควรเพราะดูว่าเขาชอบคุณมานานอืมเขาชอบคุณมานานคนคนนี้ดูดีมีฐานะด้วยไม่ธรรมดาถ้าไม่ใช่ร่ำรวยอะไรมากมายก็จะต้องเป็นคนที่โปรไฟล์ดีอย่างอย่างน้อยก็โปรไฟล์ดีไม่น้อยหน้าคุณนะครับเรียกว่าอยู่ดีกินดีมีความเป็นอยู่สุขสบายพอสมควรเลยความราชาเหรียญนะ คนคนนี้ เขาอยากได้คุณเป็นแฟนจริงๆกรณีเพื่อนที่ทำงานเก่าหมายความว่าเขายังอาลัยอาวรณ์กับการที่คุณลาออกหรือคุณเปลี่ยนงานคุณย้ายที่ทำงานใหม่เขายังคิดถึงคุณอยากเจอคุณอยู่เสมอและยังคงอยากได้คุณเป็นแฟนกรณีที่คุณเปลี่ยนงานนะแต่ถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนงานคุณยังคงอยู่ที่เดิมเป็นไปได้ว่าเป็นเพื่อนเก่าสมัยเด็กๆเพื่อนในวัยเด็กเพื่อนสมัยเรียนคนที่รู้จักกันมานานแล้วหรือ connection ใดๆก็แล้วแต่ที่รู้จักกันมานานแล้วย้ำว่ารู้จักกันมานานแล้วเขาชอบคุณมานานแล้วแต่เขาอาจจะยังไม่กล้าเผยใจเพราะว่ากลัวคุณไม่พอใจกลัวคุณจะเว้นระยะห่างอะไรแบบนี้เพราะบางทีคนเราถ้าเพื่อนจะชอบเพื่อนบางทีมันก็อาจจะตะขิดตะขวงใจเล็กน้อยมันมีปมบางอย่างที่หลายคนกลัวว่าถ้าเพื่อนชอบเพื่อนแล้วเพื่อนไม่เล่นด้วยเดี๋ยวจะเสียเพื่อนอะไรแบบนี้เขาก็กลัวเช่นนี้เขาจึงไม่กล้าเผยใจมากมายนักนะครับ ข่าวดีคือคุณเองก็เริ่มรู้ตัวแล้วจากการที่เขาอาจจะเก็บอาการไม่อยู่หรือมีใครคนแวดล้อมนำข่าวนี้มาบอกว่าเฮ้ยคนนี้ชอบเธออยู่นะอะไรแบบนี้ความลับไม่มีในโลกต่อให้เขาแอบชอบคุณแอบอยากได้คุณอยู่เงียบๆแต่ในที่สุดคุณจะล่วงรู้ว่าเขาชอบคุณและคุณเองก็รู้สึกดีกับเขาพอสมควรคุณจะมาทบทวนว่าเฮ้ยคนนี้จริงๆแล้วก็ดีเหมือนกันนะถ้าจะคบหากันสนิทสนมมากเกินกว่าเพื่อนให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปมันก็ดีเหมือนกันดีเรียกว่าเป็นคนที่ใช้ได้เลยแหละประมาณนี้คุณเริ่มพิจารณาเขาและพิจารณาความเป็นไปได้ทั้งเรื่องความสัมพันธ์และเรื่องชีวิตส่วนตัวการงานใดๆก็แล้วแต่คุณเอาทุกอย่างมาคำนวณมาพิจารณาในความคิดว่า ถ้ามีความสัมพันธ์ตอนนี้จะกระทบการงานหรือไม่แต่ผมบอกเลยว่าคนคนนี้ถ้าสนิทสนมกับคุณด้วยดีนะจะส่งเสริมการงานได้เป็นอย่างดีไม่ใช่แค่เป็นคนสนิทเป็นเพื่อนสนิทหรือเป็นคนรักแต่จะสามารถส่งเสริมกันทางการงานได้ด้วยนี่ทายให้อย่างนี้เลยนะครับนะหนึ่งไม้เท้ามาเป็นเรียกว่าเป็นใบที่ดีมากอีกใบหนึ่งคุณที่เปลี่ยนงานใหม่อนาคตคุณสดใสแน่นอนและคนคนนี้ก็จะอยู่ในชีวิตคุณไม่ว่าจะทางตรงทางอ้อมส่วนคุณที่เปิดกิจการเองเป็นเจ้าของธุรกิจเองแบบนี้มีโอกาสเติบโตได้และเขามีคนนี้มีโอกาสมาอุดหนุนคุณหรือเข้ามาขอเป็นหุ้นส่วนมาช่วยสนับสนุนคุณทั้งทางตรงทางอ้อมได้ทั้งนั้น มันมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือตอนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนทางไกลหรือค่อนข้างมีระยะห่างเป็นตัวเป็นองค์ประกอบนะมีระยะห่างเป็นอุปสรรคเล็กๆแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะดูแล้วเขาจะขยันมาหาคุณถ้าคุณอนุญาตหรือถ้าคุณโอเคตกลงพร้อมใจที่ว่าเฮ้ยมาได้นะมาเจอกันได้อะไรแบบนี้เขาจะขยันเดินทางมาหาคุณและถ้าถึงขั้นคบหากันเป็นคู่รักมีความเป็นไปได้สูงว่าจะมีการย้ายมาอยู่ใกล้ๆกันหรือบางท่านบางคู่ถ้าตกลงเป็นแฟนกันอาจมีโอกาสย้ายมาอยู่ด้วยกันเลยอ้าวเป็นไปได้ขนาดนี้การอยู่ด้วยกันไม่ใช่เรื่องผิดไม่ว่าจะแต่งหรือไม่แต่งนะครับให้มองเป็นเรื่องกลางๆไว้เยอะไปที่เขาอยู่กันโดยที่ยังไม่แต่งงานคู่นี้คนคนนี้กับคุณมีโอกาสเป็นไปได้ถ้าคุณตกลงกันแต่ถ้าคุณซีเรียสเรื่องการแต่งงานเรื่องพิธีหรือผู้ใหญ่ฝั่งคุณซีเรียสก็ไม่เป็นไรก็ยังไม่ต้องอยู่ด้วยกันก็ได้ไพ่นี้ไม่สามารถครอบงำชีวิตคุณได้แต่ พลังงานออกมาแบบนี้ผมก็ต้องทายไปตามนี้นะมีระยะทางมาเกี่ยวข้องแต่จะมีการไปมาหาสู่กันบ่อยมากขึ้นหรือถ้าตกลงเป็นคนรักกันมีโอกาสย้ายมาอยู่ใกล้ๆกันหรือย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วแต่สะดวกได้เลยนะครับไม่สามารถตรงทุกท่านนะ ที่แน่ๆ The World มาเป็นใบสรุปนะ คุณอยากทำอะไรก็สำเร็จนะการงานก็ดีความรักความสัมพันธ์ก็ดีไม่ว่าคุณจะมองเขาในสถานะไหนตกลงคบกันแบบไหนสถานะระหว่างคุณกับเขาจะดีจะเลิศเลอ perfect เรียกว่าสร้างความสุขความเจริญให้คุณทั้งสองคนเป็นอย่างมากกับคนคนนี้ที่อยากได้คุณเป็นแฟนต่อให้คุณยังไม่ตกลงเป็นแฟนเขาเขาก็จะทำดีกับคุณมากๆด้วยความจริงใจและนำโชคดีมากมายมหาศาลมาสู่คุณคนคนนี้นำโชคนะทำเป็นเล่นไปต่อให้เป็นแค่เพื่อนสนิทนะเพราะฉะนั้นอนาคตการขยับเป็นแฟนกันสูงมากพลังงานคู่รักชัดเจนขนาดนี้ถ้าต่างคนต่างโสดไม่มีพันธะใดๆลงเอยกันแน่นอนกองหนึ่งนะระยะทางก็ไม่ใช่อุปสรรคด้วยเพราะเขาจะหาทางมาหาคุณจนได้เออหรือคุณเองนั่นแหละที่จะหาทางไปหาเขาเป็นไปได้กองหนึ่งนี้ทายให้อย่างนี้ตามพลังงานหน้าไพ่ไพ่ทาโร่สากลความหมายชัดเจนนะครับดูดวงดูให้เกิดประโยชน์คำทำนายผมไม่สามารถครอบงำชีวิตคุณได้แต่ใช้เป็นคำแนะนำและกำลังใจได้เออพลังงานดีๆรับไว้นะครับประมาณนี้เป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยนะครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี Pick a Card เพื่อความบันเทิงในวันนี้ในหัวข้อใครอยากได้คุณเป็นแฟนเออน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับคุณขอมาเราจัดให้ใครอยากได้คุณเป็นแฟนคุณที่เลือกไพ่กองที่สองคุณได้ไพ่ ห้าถ้วย Five of Cups อืมอกหักผิดหวังมาหรือเปล่า หรือว่าเรื่องใดๆก็แล้วแต่ที่ไม่สบอารมณ์นัก แล้วก็ The Tower การเปลี่ยนแปลงใดๆที่กระทันหันปัจจุบันทันด่วนไม่ต้องกลัว Tower การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในทุกคนนะครับ ต่างกรรมต่างวาระนะ สามไม้เท้า Three of Wands รู้สึกคุณจะกังวลเรื่องอนาคตหรือเปล่าตอนนี้ แล้วก็ Queen of Wands เฮ้ย ความราชินีไม้เท้า โดดเด่นการงานหรือเป็นหญิงแกร่งก็ได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles จะมีโชคดีการเงินนะ อันนี้ทายตามหน้าไพ่นะโชคดีการเงิน แต่จะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ เหรียญไม่ได้แปลว่าการเงินเสมอไปแล้วแต่บริบทนะ แล้วก็ สามเหรียญ Three of Pentacles ชัดเจนเลย คุณจะก้าวหน้าในชีวิต เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles ใครอยากเปิดกิจการเปิดได้ The High Priestess ความมีเสน่ห์มากๆเลยในตัวคุณเอง แล้วก็โอ้แปดไม้เท้า Eight of Wands ก้าวหน้า คุณจะทำกิจการส่วนตัวใดๆหรือเปล่าเนี่ย ดูมีความก้าวหน้านะ ความสุขความเจริญมาแล้วนะ พุ่งทะยานเลยเนี่ย เออ แล้วก็สิบถ้วย Ten of Cups ความเป็นครอบครัว ครอบครัวสุขสันต์อะไรทำนองนี้ จะเป็นครอบครัวโดยกำเนิดของคุณพ่อแม่พี่น้อง หรือครอบครัวที่คุณจะสร้างขึ้นเอง เดี๋ยวมาดูกันนะคุณกองที่สอง ใครอยากได้คุณเป็นแฟนอันแน่ ใบแรกมาห้าถ้วย เออ คุณผิดหวังเสียใจใดๆมาแล้วยังจมกับอดีตอยู่หรือไม่นะ มัวแต่มองอดีตขออนุญาตไม่ได้ว่านะครับ แปลตีความตรงๆตามหน้าไพ่นะ คุณยังมองความผิดหวังในอดีตอยู่ประมาณนี้ ถ้าคุณหันกลับมาสักนิดนึงคุณจะเห็นปัจจุบันที่ดีกว่านะครับ ลองหันกลับมามองปัจจุบันนะ ปัจจุบันคุณมีทรัพยากรมีสิ่งแวดล้อมมีคนแวดล้อมที่ดีกว่าเดิม อย่ามัวแต่จมอยู่กับอดีต หันมามองปัจจุบันแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นนะ The Tower บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงใดๆกระทันหันที่อาจจะเกิดขึ้นแล้ว คุณอาจจะเพิ่งสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก หรือว่าสูญเสียใดๆ หรือมีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ย้ายบ้านย้ายงาน สูญเสียคนที่รักดังกล่าว หรือแม้แต่มีข้าวของเสียหายย้ายบ้านอะไรแบบนี้ก็ได้นะ The Tower นะครับ มีการซ่อมแซมบ้านหรือเปล่าอะไรแบบนี้จำเป็นต้องย้ายถิ่นฐานชั่วคราวหรือเปล่า ย้ายปุบปับแบบนี้ไม่ทันตั้งตัวเป็นไปได้ คุณมองอนาคตนะเออตอนช่วงนี้คุณกำลังมองอนาคตว่าคุณจะเลือกไปเดินเส้นทางไหนดี ทางนี้ดีหรือทางโน้นดี สิ่งที่ถนัดดีหรือเอาสิ่งที่ชอบ หรือบางสิ่งที่ไม่ได้ชอบแต่ทำเงินได้ดีกว่า จะลองเสี่ยงไหมจะลองให้คุ้มเหนื่อยไหมอะไรแบบนี้ คุณจะคำนวณในหัวสมองในจิตใจคุณว่าเฮ้ยจะทำอะไรต่อไปดีเพื่อความพัฒนาก้าวหน้าของตัวเอง คุณเป็นคนเก่งเลยล่ะคุณเป็นคนเก่งคนหนึ่งใบนี้หมายถึงตัวคุณก็ได้ หรือหมายถึงคนที่กำลังอยากได้คุณเป็นแฟนก็ได้ ถ้าหมายถึงตัวคุณกรณีนี้คือคุณเป็นคนเก่งทำงานเก่งและเป็นคนแกร่งนะครับกล้าตัดสินใจ นะมีความสามารถแต่ถ้าตีความหมายถึงคนที่กำลังอยากได้คุณเป็นแฟนกำลังชอบคุณเขาเป็นคนลักษณะเดียวกับคุณเลยใบนี้ตีความได้ทั้งตัวคุณและตัวเขาคนที่อยากได้คุณเป็นแฟนตามหัวข้อนี้นะเขาก็เป็นคนเก่งคนแกร่งเช่นกันความราชินีไม้เท้าแต่พลังงานรวมแบบนี้ไม่ต้องไปแยกชายหญิงคุณผู้หญิงผู้ชายดูได้หมดนะคลิปนี้นะครับนะแต่ตัวแทนราชินีไม้เท้าคือหญิงเก่งหญิงแกร่งทำงานเก่งความสามารถสูงแบบนี้คนลักษณะนี้ซึ่งเป็นคนลักษณะเดียวกับคุณกำลังชอบคุณอยู่และอยากได้คุณเป็นแฟนนะ เป็นไปได้ว่ามีโอกาสเจอกันจากการร่วมงานหรือจาก connection ใดๆสักอย่างก็แล้วแต่นะประมาณนี้ คุณอาจจะยังไม่รู้จักเขาดีพอแต่เขามองคุณมานานเป็นไปได้มากที่เคยอาจจะเคยทำโปรเจกต์ใดๆร่วมกันหรือมีเพื่อนร่วมกันอ่ามีเพื่อนร่วมกันมีลูกน้องร่วมกันมีทีมงานร่วมกันคุณอาจจะเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้ที่ทำงานอิสระรับงานองค์กรนั้นองค์กรนี้แล้วได้มีโอกาสทำงานให้เขาเขาประทับใจคุณมาก คุณมีผลประโยชน์ร่วมกันมาก่อนแน่นอนอืมผมทายเลยว่าคุณเคยร่วมงานกันมาก่อนแต่ตอนนี้อาจจะไม่ได้ร่วมงานกันแล้วหรือโปรเจกต์จบสำเร็จไปแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายแบบนี้โดดเด่นมากในงานฟรีแลนซ์หรือจะไม่ใช่ฟรีแลนซ์ก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ที่เคยมีผลประโยชน์ร่วมกันชัดๆมีการงานร่วมกันตอนนี้แยกย้ายแล้วเขายังคงประทับใจคุณอยู่และอยากได้คุณเป็นแฟนมีโอกาสที่เขาจะมาตามจีบคุณโดยการนำงานมาเสนอให้เรียกว่าเรียกว่าเข้าหาคุณโดยเอาเรื่องงานมาจีบเนียนๆจะใช้คำว่าเอางานมาบังหน้าก็ดูน่าเกลียดไปหน่อยมันดูพิลึกขอใช้คำว่าจีบเนียนๆโดยการใช้งานมาเป็นหัวข้อในการสนทนาแล้วกันเออเอาเรื่องงานมาคุยไปอย่างนั้นแหละนะเอาเรื่องงานยกเรื่องงานมาเป็นประเด็นแต่จริงๆแล้วจะมาจีบคุณซึ่งมันก็เป็นไปได้ด้วยดีด้วยคุณเองจริงๆแล้วก็พอจะมีใจให้เขาอยู่ในฐานะเพื่อนในฐานะคนรู้จักเรียกว่าคุณก็ประทับใจเขาด้วยความที่เขาเป็นคนเก่งนะเป็นคนเก่งเป็นคนขยันขันแข็งคนลักษณะเดียวกันมักจะประทับใจกันคุณกับเขามีความคล้ายคลึงกันมากในทางลักษณะนิสัยและความสามารถเขาก็เก่งคุณก็เก่งเขามีความสามารถใดๆคุณก็มีความสามารถของคุณไปคุณถึงทำงานมากันได้ดังกล่าวเนี่ยคนที่เคยร่วมงานกับคุณโดดเด่นมากและเขามีโอกาสจะตามกลับมาอีกเพื่อขอร่วมงานกับคุณหรือตามคุณไปร่วมงานแล้วแต่ต่างกรรมต่างวาระว่าใครเป็นคนคุมโปรเจกต์ใครเป็นคนเสนองานหรือใครเป็นเจ้าของงานแบบนี้หรือมีโอกาสเป็นไปได้ในความเจ็ดเหรียญเนี่ยอาจจะมาคุยกันแล้วก็ดูความเป็นไปได้ถึงการเปิดกิจการส่วนตัวร่วมกันก็เป็นไปได้คนคนนี้อาจจะอยากมาเป็นหุ้นส่วนคุณก็เป็นไปได้นะครับความเจ็ดเหรียญการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานการงอกเงยของเงินผลประโยชน์ร่วมกันหรือถ้าตีความในความสัมพันธ์เจ็ดเหรียญหมายถึงความสัมพันธ์ที่กำลังเติบโตได้ด้วยนะไม่ใช่ตีความว่าเงินอย่างเดียว คุณมีเสน่ห์มากมายในสายตาเขาเขาชอบคุณมานานและเรียกว่าอาจจะเป็นปิ๊งแรกพบเลยก็ได้เพียงแต่เขาอาจจะยังไม่แสดงออกอะไรมากที่ผ่านมาแต่ณปัจจุบัน เขาทำใจไม่ได้ที่จะเห็นคุณห่างออกไปเขาต้องหาธุระหากิจธุระมาติดต่อคุณจนได้หางานมาคุยกับคุณจนได้แม้แต่หางานให้คุณกรณีถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์แบบนี้พูดกันภาษาบ้านๆก็เอางานมาบังหน้านั่นแหละแต่มันอาจจะฟังดูไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เรียกว่าเอางานมาคุยแล้วกันเออเอางานมาเสนอให้อ่ะมีน้ำใจไมตรีหางานให้หาโปรเจกต์มาให้อะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วเพราะคุณมีเสน่ห์เขาอยากจีบคุณเขาอยากได้คุณเป็นแฟนมีข้อยกเว้นนิดเดียวถ้าใครที่ดูคลิปนี้กองนี้แล้วเจอเคสนี้อยู่แต่คุณไม่ต้องการจะเป็นแฟนกับเขาคุณมีแฟนแล้วหรือคุณมีคู่ครองมีครอบครัวแล้วอย่าไปปฏิเสธอย่าไปรังเกียจเขาอย่าไปฉีกหน้าเขานะถ้าคุณไม่ชอบเขาถ้าคุณไม่ต้องการเขาคุยกันดีๆบอกกันตรงๆได้คนคนนี้จะไม่เอาเรื่องความรักความสัมพันธ์มาปะปนกับงานหมายความว่าต่อให้คุณปฏิเสธเขาแต่เขาก็ยังคงดีกับคุณคนนี้นะเป็นเพื่อนได้นะแต่ตามหัวข้อนี้ตามพลังงานไพ่มันมีโอกาสได้ลงเอยกันสูงมากงานก็ได้ความรักก็ได้ผลประโยชน์ก็ได้ร่วมกันมีแต่เฮงเฮงเฮงรวยปังเฮงรวยปังร่วมกันแบบนี้ได้เลยเนี่ยความก้าวหน้าชัดๆจะตีว่าความก้าวหน้าทางการงานก็ได้ตามความหมายตรงตัวแปดไม้เท้าหรือเป็นความการพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกันเจ็ดเหรียญแปดไม้เท้ามาขนาดนี้โอ้โหพัฒนาแน่นอนทั้งความสัมพันธ์ทั้งการงานการเงินรวยเฮงปังร่วมกันดังกล่าวมีโอกาสลงเอยเป็นครอบครัวสิบถ้วย ครอบครัวสุขสันต์ Ten of Cups นะครับไม่ธรรมดาคนคนนี้มีโอกาสพัฒนาเป็นครอบครัวของคุณหรือถ้าต่างคนต่างมีคู่แล้วต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วสิบถ้วยนี้ตีความได้ว่าคุณกับเขาจะเป็นกัลยาณมิตรที่มีความผูกพันกันมีความสนิทสนมกันมากมายและมีความคุ้นเคยกันราวกับเป็นคนในครอบครัวเดียวกันได้เช่นกันนะกรณีที่หนึ่งถ้าลงเอยเป็นแฟนกันก็มีโอกาสสร้างครอบครัวกรณีที่สองถ้าไม่ลงเอยคุณจะสนิทสนมกับเขาและเป็นมิตรที่ดีต่อกันคุ้นเคยกันประดุจเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ ดีกองนี้ดีประมาณนี้เลยนะคนเก่งกับคนเก่งมาเจอกันได้ทั้งงานได้ทั้งเงินได้ทั้งความรักเอาไม่เอาล่ะเออ ลองดูนะครับตรงไม่ตรงรับไว้นะเป็นพลังงานเป็นกำลังใจได้นะคุณกองที่สองนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี Pick a Card เพื่อความบันเทิงวันนี้ในหัวข้อใครอยากได้คุณเป็นแฟนเออใครอยากได้คุณเป็นแฟนน่าสนใจอีกเช่นเคยคุณขอมาเราจัดให้นะครับใครอยากได้คุณเป็นแฟนคุณกองที่สามคุณได้ไพ่ อัศวินถ้วยโอ้โหมาจีบคนที่มาจีบตรงๆคนที่มาจีบจะชัดนี่แหละเขาอยากได้คุณจริงๆคนนี้ ชัดๆเลยมาจีบตรงๆแต่ว่าเด็กดาบเด็กถือดาบ Page of Swords แต่แรกๆทีเดียวคุณจะไม่ชอบเขาเออ เคยไม่ชอบหน้าใครหรือเปล่า <laughs> เจ็ดถ้วย Seven of Cups ตัวเลือกคุณเยอะหรือจะทายว่าเป็นฝั่งเขาก็ได้ตัวเลือกเยอะทั้งคู่ก็ได้ คนมีเสน่ห์มาเจอกันหรือเปล่า Temperance อืมไปไปมากลับชอบแฮะเออ <laughs> ดูไปดูมาจากแรกทีเดียวไม่ชอบหน้ากันดูไปดูมามันก็น่ารักดีเหมือนกันอะไรประมาณนี้ The Magician ความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะค่อยๆดีขึ้นราวปาฏิหาริย์นะอย่างที่บอกว่าแรกๆจะไม่ค่อยชอบหน้ากันนะดูเป็นไปไม่ได้อะที่สองคนนี้จะมาคบกันใครก็ว่าเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปแล้วคอยสังเกตเอาแล้วกัน The Devil ทั้งคุณและเขามีเสน่ห์ดึงดูดกันมากมาย Justice ทุกอย่างจะเป็นไปตามที่ควรจะเป็นเออต่อให้ไม่อยากได้ก็จะได้ถ้าคนมันจะเป็นคู่กันนะนะฮะ แหมเห็นพลังงานกองนี้ผมยิ้มผมเชียร์เลยหกเหรียญ Six of Pentacles มีบุญร่วมกันมาแน่นอนเจอคู่บุญแล้วนะ The Sun โอ้โห The Sun ไม่ต้องขยายความกันเยอะคิดอะไรก็สำเร็จสมหวังนะอยากมีแฟนก็จะได้แฟนเออแต่ถ้าไม่ไม่อยากได้ก็จะได้เพื่อนที่ดีมากประมาณนี้เรามีข้อยกเว้นเสมอนะแล้วก็ The Hierophant มีบุญร่วมกันมามากมายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ทั้งคุณและเขาเผลอๆการได้รู้จักกันนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรบุญจัดสรรให้ด้วยเอ้ามาขยายความกันคุณกองที่สาม ใครอยากได้คุณเป็นแฟนอ่าชัดเจนอัศวินถ้วย คนที่มาจีบคุณนั่นแหละ คนที่มาจีบคุณอย่างน้อยก็คนล่าสุดหรือคนลองลองล่าสุดก็แล้วแต่เพราะดูคุณจะมีคนมาจีบมากกว่าหนึ่งคนนะผมทายว่าคนที่มาจีบคุณล่าสุดที่ยังคงพยายามเดินหน้าจีบคุณอยู่ แรกทีเดียวเมื่อเขาเข้ามาแรกเริ่มเดิมทีคุณไม่ค่อยชอบหน้าเขาเท่าไหร่เขาอาจจะมีบุคลิกบางอย่างหรือว่ารูปร่างหน้าตาบางอย่างที่ไม่ถูกใจอาจจะมีนิสัยใจคอบางอย่างที่คุณคิดเอาว่าเขาไม่ดีพอเขาอาจจะไม่คู่ควรพอกับคุณและคุณก็ตั้งดาบรับเขาไว้เลยไม่ต้อนรับไม่เอาตั้งดาบตั้งกำแพงแบบนี้ ล่ะทั้งคุณและเขาต่างก็มีตัวเลือกโดยเฉพาะฝั่งคุณคุณมีตัวเลือกคุณมั่นใจว่าคุณก็มีดีมากพอซึ่งอันนี้เป็นสิ่งดีๆที่เราสามารถทำได้นะครับเราทุกคนถ้ายังไม่มีพันธะใดๆเรายังมีสิทธิ์เลือกอยู่นะอ้าวสมมุติต่อให้มีพันธะถ้ามันไม่ดีถ้าคู่ไม่ดีก็มีสิทธิ์เลือกเอาจริงๆแล้วนะทุกอย่างมีข้อยกเว้นเสมออยู่ที่เหตุและผลและเนื้อหาบริบทณเวลานั้นต่างกรรมต่างวาระว่ากันไปเอาเป็นว่าคุณมีตัวเลือกกันแล้วกันและเขาก็มีตัวเลือกอย่างน้อยๆก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ทั้งคู่ต่างคนต่างมีตัวเลือกจึงทำให้ที่ผ่านมาอาจจะยังมีการลังเลใจเกิดขึ้นได้บ้างและที่แน่ๆที่ผ่านมาคุณไม่ชอบหน้าเขา แต่ปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแล้ว การเพียรพยายามเข้าหาคุณการพยายามทำคะแนนหรือพยายามทำความดีพยายามแสดงความจริงใจใดๆจากเขาทำให้คุณเริ่มใจอ่อนแฮะเออไปไปมาคุณเริ่มพิจารณาเขาคุณเริ่มเปรียบเทียบเขากับคนอื่นๆนะเออคนนี้ทำไมมันดูโดดเด่นขึ้นมาอยู่ดีๆเขาดูมีเสน่ห์ขึ้นมาอยู่ดีๆมีออร่ามีราศีขึ้นมาหรืออยู่ดีๆคุณเองเริ่มชอบเขาเช่นกันประมาณนี้ความรู้สึกที่เปลี่ยนไปราวปาฏิหาริย์บอกไม่ได้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไรแต่ผมเชื่อว่าเป็นพรหมลิขิตบุญลิขิตบุญสัมพันธ์บางอย่างนะบุญสัมพันธ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้ที่อยู่ดีๆคุณก็มองเขามีเสน่ห์ขึ้นมาส่วนฝั่งเขาก็เห็นคุณมีเสน่ห์อยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องสงสัยเลยเพราะเขาเขาตั้งใจมาจีบคุณอยู่แล้วเออ ตอนเนี้ย ทำใจสบายๆขอให้เชื่อมั่นว่าถ้าเขาจะเป็นคู่คุณนะจะได้คบกันจะได้ลงเอยกันแต่ถ้าไม่ใช่ในที่สุดก็จะพ้นไปเองหรืออย่างน้อยก็จะเป็นแค่เพื่อนแต่ผมเชื่อว่าใช่ทายว่าคนนี้แหละใช่ณเวลานี้นะครับมีโอกาสมากที่จะเป็นพรหมลิขิตบุญลิขิตบุญหนุนนำมาคุณและเขาเคยมีบุญวาสนาร่วมกันมาเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมาแบบนี้ตามความเชื่อเป็นไปได้และมีโอกาสด้วยที่บางคนที่ตอนนี้เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็ชักชวนกันไปทำบุญเป็นประจำนี่เป็นไปได้นะครับสำหรับบางท่านนะ แล้วก็ The Sun มาเนี่ยก็ไม่ต้องทายเป็นอย่างอื่นประสบความสำเร็จแน่นอนกับหัวข้อนี้ใครอยากได้คุณเป็นแฟนผมว่าเขาจีบคุณติดน่ะในที่สุดเขาจะจีบคุณติดเผลอๆบางคู่ที่ดูคลิปนี้เป็นแฟนกันแล้วเรียบร้อยแล้วด้วยอ้าวทำเป็นเล่นไปพลังงานมาขนาดนี้ The Sun นะ The Sun เออ The Sun มาได้ลงเอยกันแล้วนะคบกันแล้วเนี่ยบางคู่เนี่ยที่ดูผมอยู่เนี่ยคบกันแล้วนะ The Hierophant บุญสัมพันธ์วาสนาพรหมลิขิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้ใครอยากเป็นแฟนคุณดังกล่าวคนที่มาจีบคุณที่คุณไม่ชอบหน้าตอนแรกแต่ตอนนี้ชอบกันแล้วประมาณนี้คุณรู้สึกดีกับเขามากขึ้นแล้วถ้ายังไม่ได้ลงเอยกันจะได้ลงเอยในไม่ช้านี้แล้วแต่วาสนาแต่ละท่านไม่สามารถเท่ากันไม่สามารถระบุเวลาตายตัวได้ที่แน่ๆคุณมีโอกาสสมหวังกับคนคนนี้สูงมากหรือบางท่านบางคู่ที่มาดูผมอยู่ณเวลานี้คบกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วสมหวังกันแล้วหรือไม่อย่างไรอันแน่ประมาณนี้นะครับ The Sun มา Hierophant มาหกเหรียญมา พรหมลิขิตบุญสัมพันธ์ ลงเอยแน่นอนไม่ช้าก็เร็วหรือลงเอยกันแล้วดังกล่าวประมาณนี้นะครับคุณกองที่สามกองนี้ดีมากผมทั้งลุ้นทั้งเชียร์ไปด้วยเห็นพลังงานแล้วชอบมากนะครับดูดวงดูให้เกิดประโยชน์นะรับพลังงานดีๆเอาไว้เป็นกำลังใจเป็นแนวทางได้คำทำนายผมไม่สามารถครอบงำชีวิตคุณได้แต่เป็นกำลังใจและเป็นแนวทางได้ย้ำเสมอนะครับขอให้โชคดีครับผมโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ได้ตามอัธยาศัยเลยนะแล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันมาได้ในเวลาทำการนะครับเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับขอบคุณมากๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ